คะน้าทะเลจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่น ดอกคือจังดอกบรอกโคลีเด้อจ้าเด้อ ดอกมันดอกบรอกโคลีเลยจ้าพุ่น พุ่นนะ ออกดอกแล้ว ปล่อยเพิ่นไว้จะปล่อยเพิ่นไว้ กำลังงาม โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นเพิ่นงามหลาย ปานปลูกไว้ โอ้ยผักขมฝรั่ง อืม เอาเด็ดไว้เพิ่นจะได้แตกจ้ะ สุดยอด ของความสวยงาม สุดยอดบวบอ้วนอีหลี สุดยอดของความสวยจ้ะ อีกยอดหนึ่ง กำลังแตกยอดหน่อยขึ้นมานี่เพียบเลยจ้ะ พุ่นจ้ะกอเล็กๆกับกอใหญ่พุ่นดีกว่า กอเล็ก ปาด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  อันนี้ปาดในใส่ยาปลูกไว้พวกนี้นี่ พุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี เบิ่งลำต้นนี่ เบิ่งลำต้นนี่ ปาดติโถ สวยงามอีหลีจ้ะ อุ้ย สะใจอีหลี ไงนี่ ยอดแนงน้อยๆนี่กำลังแตกเต็มจ้ะ มา สุดยอดอีหลี ไปเบิ่งก็ขนาดทะเลก่อนนั้นเกิดในโขดหินจ้ะ ไปดูสิ พุ่นนะแตกนอนี่เต็มอยู่นี่พี่ พี่ อยู่ในโขดหินเนาะ ปล่อยเพิ่นไว้จ้ะบ่เอาเพิ่นดอก พุ่นน่ะ บ่เอาขนาดทะเลกับไอ้ ผักขมเกิดอยู่นำกันพุ่นน่ะขนาดทะเลทั้งใน กำลังแตกแตกยอดออกมาสำหรับ บ่เอาเอาตา ผักขมทะเลจ้ะ เพิ่นเป็นดอกแล้วก็ปล่อยเพิ่นไว้ขนาดทะเล จะได้แพร่พันธุ์ จะได้แพร่พันธุ์ ปล่อยเพิ่นไว้ สุดยอดเนาะจ้ะเนาะ สวยงามอีหลีพุ่น พุ่นอีกกอนึงไปเบิ่งเกาะพุ่นดู มึงแน่นี่ ดอกออกแล้ว ทางนี้ก็งามจ้ะจะว่าดอกออกแล้วปล่อยเพิ่นไว้ สีเขียว สวยงามอีหลีจ้ะ ทะเลสวยๆจ้ะดอกออกแล้ว ก็ปล่อยเพิ่นไว้ ไปแล้ว ปล่อยเพิ่นไว้เฮ็ดแนวเพิ่นเป็นดอกแล้วจ้ะเนาะ พี่น้องเอ้ยสะอ่อนบ่จ้ะ หญ้าตีนตุ๊กแก พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้สุดยอดเลยกำลังอ่อนๆจ้ะ อื้อหือ หญ้าตีนตุ๊กแก กำลังขึ้นซาบลาบอยู่ งามอีหลีเนาะจ้ะเนาะ ดอกไม้ป่าจ้ะ สวยงามขนาดเนาะ ช่วงนี้กำลังสวย หญ้าเอ็นยืดตัวปูนเป็นดงอยู่จ้ะ เฮ้ย ข้างหลังนี่ เอาไปสกัดเฮ็ดน้ำใบยะนางหรือไปเฮ็ด น้ำมันหนวดก็ดีนะจ้ะเด้อ ตัวผู้ ดอกผ้าเบิ่งดอกไม้ป่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> งามขนาดจ้ะ เชื่อมปลาก็เป็นดอกแล้วจ้ะ เอาไว้จะเก็บเอาเมล็ดเพิ่นเด้อปัจจุบันนี้เด้อ ผักน้ำปลา ผงดอกกระเทียมปลา โอ้ยหลุมหลุมหลุม อ๋อ ผมน่าจะมึงก้อนนี่โอ้ยเอา เอาเลยเฮ้ย กิ่งไม้อยู่อันจึงต้นไม้เออ ปัดทุ เกี่ยวผมจ่อย ก่อนหนึ่งเมื่อกี้นี่ย่างผ่านมา งามอยู่แต่ว่าห้อย ฝรั่งมันเหยียบเด็ด <laughs> ฝรั่งเหยียบเด่นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ก็หยอดบวบๆอ่ะ เหยียบเล่นเขาบ่หูจักกินคือของพวกเรา งามคักงามแน่ โอ้ย คือส่งหยาบใช่คะ โอ้ก่อเดียวนี่ก็ แต่ออมหนึ่งอยู่แล้วจ้ะเด้อ อืม แตกคักแตกแน่เว้ย เก็บก่อนก่อนเขาจะมาเหยียบเล่นอีกก่อนนี่ นะจ๊ะ อืม ขนาดทะเลก่อนนี่ออกดอกแล้วจ้ะ ปล่อยเพิ่นไว้ สวยงามอีกแล้ว เพิ่งหน่อไม้ฝรั่งพ่อแม่พี่น้องโอ้หน่อไม้ฝรั่งก็ไหวละผักบุ้งฝรั่งจ้ะพี่ กำลังงอกเต็มอยู่พี่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เต็มอยู่พุ่นน่ะ งอกเต็มอยู่พุ่นน่ะอ๋อ ทาย้อนแสง มองตาหน้าจอยพี่ นะ สวยงามปะจ้ะพี่อ่ะ พุ่นน่ะเอา เต็มไปหมดอยู่พุ่น บ่เอาละจ้ะ คักแน่เด้อเดี๋ยวนี้พุ่น เต็มสับลาบอยู่พุ่น พุ่นน่ะ ทางใดก็มีแต่ผักบุ้งฝรั่ง สุดยอดสุดยอด พี่เพิ่งฟังทางนี้ กำลังขึ้นเพียบเลยจ้ะ เต็มไปหมดแหละ สุดยอดอีหลี เก็บแล้วจ้ะ ที่เก็บไปก็แกงมาเลยหมดอยู่หน้าทะเลก่อนนี่พุ่นน่ะ จะก็ออกดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ดอกคะน้าทะเลกอบักแง่บักเต รอยเพิ่นเอาแนว ก่อนนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นเรางามคักงามแน่ ใส่ดู เบิ่งลำต้นเราดู พุ่นน่ะ โอ้ย สุดยอดเลย อือพุ่นน่ะ เอา ยังของเธอแม่ง ซะมาบินแม่นแท้ เข้าตาปุ๊บบัดหนึ่ง ตาโหล สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องพี่ ได้น้ำฝนสั่นแล้ว สุดยอดของความสวย เอองามคัก อ๋อจ้ะ สุดยอดของความสวยอีหลียอดพุ่นพุ่น งามคักจ้ะ แฮงงามคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ สุดยอดอีหลีจ้ะ ใส่ดู เบิ่งดูนี่ พุ่นน่ะ ป๊าดติโถ สุดยอดอีหลี งามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใบใหญ่ๆไปเฮ็ดใบย่อเนาะจ้ะเนาะ ทำห่อหมก คือห่อหมกใบยอแหม สุดยอดอีหลี มากสวยมาก สุดยอดของความสวย แกงส้มก็แซ่บเด้อจ้ะ ไอ้ยอดผักเอ่อโขมทะเลนะจ๊ะ แกงส้ม สมัครจะมักต้มจืดผักอันนี้จะว่ามันแซ่บไปอีกแบบหนึ่ง ขนาดสิสั่งเลือดหมูเขาเจ้ามาต้มจืดใส่เลือดหมู ดูแล้วว่ามีแหล่งขายเลือดหมู สั่งปุ๊บเดี๋ยวมาส่งให้ฮอดหน้าบ้านโลด สุดยอดอีหลี งามขนาด แหนงหน่อยแตกเต็มอยู่แล้วจ้ะ ไม่ต้องห่วงว่ามันสิดับแนว อือพุ่นน่ะ ยอดอ่อนๆเพิ่นเต็มสับหลาบอยู่น่ะ มีอีกบ่ สวยงามสุดยอด เนี่ยจ้ะพุ่นน่ะ อันนี้ก็งามอยู่เด่นใบเพิ่น พี่น่ะ สุดยอดบ่พี่น่ะ เฮ้ย คักแน่อีหลี อ่อนๆน่ะเพียบเลย สุดยอด ความสวย ลักเก็บมองมองบ่ได้ถ่ายก็บ่ถ่ายมองลักเก็บก็ลักเก็บจ้ะพุ่นเต็มกระตาอยู่ ยอดผักโขมทะเลจ้ะ